ในป่าเขียวชอุ่มแห่งหนึ่ง มีลิงตัวหนึ่ง ชื่อก๊องแก๊ง วันหนึ่ง ก๊องแก๊งมองขึ้นไปบนต้นมะม่วงใหญ่ เห็นมะม่วงลูกสีทองสุกงอม ส่งกลิ่นหอมหวาน ชวนกินอยู่บนกิ่งสูง ต้องรีบขึ้นไปเอาเดี๋ยวนี้ ก๊องแก๊งคิด พลางปีนต้นไม้อย่างรวดเร็วและใจร้อน แต่ยังไม่ทันถึงมะม่วง กิ่งไม้ที่มันเหยียบก็ กรอบ หักลงทันที ก๊องแก๊งเกือบตกน้ำที่อยู่ข้างล่าง โชคดีที่คว้ากิ่งอีกอันไว้ได้ทัน วันถัดมา ก๊องแก๊งมองมะม่วงลูกเดิมอีกครั้ง คราวนี้มันสูดหายใจลึกๆ แล้วปีนอย่างช้าๆ ระมัดระวัง จับกิ่งใหญ่ก่อนกิ่งเล็ก และค่อยๆ ขยับทีละน้อย ในที่สุด ก๊องแก๊งก็คว้ามะม่วงสุกได้อย่างปลอดภัย และนั่งกินด้วยรอยยิ้ม ความใจเย็นและความระมัดระวัง ช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้โดยไม่เจ็บตัว